สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้กะสิพาเอาอาหารไปไก่เนาะค่ะเนาะ อาหารเศษอาหารค่ะพี่น้อง เศษอาหารมันเหลืออยู่ในครัวเนาะค่ะเนาะกลับไปเก็บไข่ไก่นำค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่เฮาเฮ็ดที่วางไข่เขาพี่น้องจำได้บ่คะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะเมื่อวานเนี่ยเฮาได้เฮ็ดอันที่วางไข่เขาค่ะพี่น้องสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตแล้วบัดนี้แฟนได้ติดตั้งให้ก็เลยอยากรู้ว่ามื้อนี้เขาเข้าไปไข่บ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะว่าเขาเข้าไปไข่บ่เขามักบ่ถ้าเขาบ่ไข่เฮาก็สิได้เอาอันเก่าล่ะค่ะพี่น้องเข้าไปให้เขาใหม่ถ้าเขาบ่ไข่เนาะค่ะเนาะฮัลโหลฮัลโหลไข่กันหรือยังไข่กันหรือยังชอบไหมชอบไหมที่ไข่ใหม่นี่ชอบไหมข้าวเรือกับขนมปังไอ้ขนมเค้กเฮ็ดขนมเค้กแล้วเด็กน้อยเขาบ่กินมันเหลือเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอามาให้ไก่กำจัดเศษอาหารให้เฮา <laughs> โดดขึ้นมาเลยโอ้ยอยากคักอยากแน่ปานนั้นติเอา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 ไข่กันหรือยังเนี่ยไข่กันหรือยังหืมตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเขาก็สิไข่บ่ได้หมดทุกโตแต่ว่าก็ตื่นเต้นอยากรู้นะคะพี่น้องว่าเขาไข่ใส่ที่ไข่ใหม่บ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งคุณแผนมาตีนเฮาหาอาหารให้ผู้สาวเบิ่งเอาไปวางไว้ <laughs> ผู้สาวสนใจบ่ <laughs> เออเอิ้นผู้สาวมากินผู้สาวกับมีอาหารของเขาเขาบ่สนใจมา <laughs> เอ้ยนี่แหละค่ะไก่ก็มีความรักต่อกันเนาะค่ะเนาะอ่ะไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งไข่กันเฮาอ่ะไปเบิ่งไข่กันว่าได้จักฟองดูซิได้กี่ฟองวันนี้ อันนี้เป็นที่แฟนสั่งมาให้ใหม่ที่เราเฮ็ดกันเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ เปิดไฟก่อน มาตรงช่องแรกซิมีไข่ไหม เมื่อวานนี่ค่ะไข่ปลอมด้วยค่ะนี่เขาบ่มาไข่ค่ะพี่น้องเขาไม่ไข่เลย ช่องที่สองก็เป็นไข่ปลอม โอ้ย พี่น้องเลย จังได อันแรกกับบ่ไข่ มีแต่ไข่ปลอมเขานี่ไข่ปลอมค่ะพี่น้องไข่ปลอมนี่เป็นไข่ปลอมบ่เป็นไข่แท้เอามาวางไว้เมื่อวานน่ะ อันนี้ก็ไข่ปลอมค่ะพี่น้องมีอยู่ไข่อันเดียวนี่ไข่ปลอมปิ้งลูกปิ้งปอง บ่ไข่ค่ะพี่น้องเลย บ่มีบ่ไข่ อันน่ะ พี่น้องเบิ่งอันนี้ พี่น้อง พี่น้อง เขาบ่ไข่ใส่นี่เขาบ่ไข่ลงข้างล่างนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ในนี่ก็มีอยู่ในนี่เขามาไข่อยู่เขามาไข่อยู่ โอ้ไข่ไว้นี่นึงค่ะพี่น้องมีไข่ไว้นี่นึง มีไข่ไว้นี่นึง แล้วก็ข้างล่างนี่ไว้นึง ไป สิบ่ได้ไปเอาทางอันนั้นมาให้เขาไข่ใหม่บ่คะเนี่ย จะสองหน่วยนึงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ สองหน่วย ข้างบนนี่ ข้างบนมีหน่วยเดียว มีสามหน่วยนึงแต่ว่ามันก็ประมาณบ่ายโมงเนาะค่ะเนาะ ก็เขาน่าสิมาไข่อีกไหมอยู่แต่ว่าเขาได้ไข่ลงไปในพื้นแล้วก็ มันมีใบไม้เนาะค่ะเนาะเอาใบไม้มาไว้ใต้นี่เอาใบไม้มาบ่คะ บัดนี้เขาก็สิหาหม้องไข่ได้ง่ายแล้วเขาอยากไข่หม้องใดเขาก็สิไข่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาสิไข่ทั่วทีบเนาะค่ะเนาะ ช่วงเบื้องใต้นี่ก็บ่มีดอก คิดว่า บ่มี แต่ว่าย่านเขาไปไข่ทั่วทีบเฮาก็สิบ่ได้เอากะละมังอันนั่นมา เป็นกระถางดอกไม้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็สิเอามาวางให้เขาคือเก่าล่ะเบิ่งสูงเขาย่านเขาไปไข่ทั่วทีบเนาะค่ะเนาะ เนี่ยได้สามหน่วยนึงเนี่ยค่ะพี่น้องสามฟองนึง บ่ายโมงล่ะ ปกติเขามันก็สิได้ห้าฟองหกฟอง เดี๋ยวเขาต้องเอามาแล้วเหรอค่ะพี่น้องย่านเขาไปไข่ข้างล่างเนี่ยค่ะพี่น้องย่านเขาไปไข่ข้างล่างเนี่ยไปทั่วทีบแล้วเขาก็สิได้เก็บยากลำบากเขาอีกไหมเนาะค่ะเนาะ ก็ เดี๋ยวให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไก่น้อยของเขาน่ะรู้สึกว่ามันสิเป็นตัวแม่มาอีกแม่สองตัวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาแย่งกันอีหลีเขาบ่มีหม่องไข่เขาน่าสิมาไข่หม่องที่เฮาเฮ็ดให้ เนาะค่ะเนาะ เอ้าพี่น้องสรุปว่าเฮาก็สิได้ไปเอาอันนั้นก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปเอาอันเก่าอะค่ะพี่น้อง มาวางให้เขาก่อน ไก่นี่ถ้าเขาบ่ถูกใจเขาก็บ่ไข่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาบ่ถูกใจหม่องวางไข่ให้เขาอันหม่องวางไข่เขาก็บ่ไข่นะคะพี่น้อง คิดว่าแต่ว่าเขาก็ เอา มาวางไว้คือเก่านี่แหละ เอาตะกอนมาไว้จักหน่อยก่อนนะ อึ๊บ เป็นได คือเก่าแล้วบัดนี้ เนาะพี่น้องนี่ล่ะ ถ้าอยากขึ้นไปจังเทิงก็ให้เขาขึ้นถ้าอยากไข่หมู่นี้ก็ให้เขาไข่เนาะค่ะเนาะ <laughs> อ่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนาะก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าตื่นเต้นว่าที่เฮาเฮ็ดกันหม่องไข่อ่ะเขามาไข่บ่เนาะค่ะเนาะเฮาก็ได้เห็นแล้วว่าเขาไข่นำพื้นนำก็มี ก็ ทดลองค่ะพี่น้องทุกอย่างเป็นการทดลองเพราะว่าเฮาก็เลี้ยงไก่บ่ได้มีประสบการณ์เฮาก็ทดลองไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอันใดดีเฮาก็อยากให้เขาได้ สิ่งดีๆหรือว่าเฮาก็มักอันนั้นอันนี้เฮาก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้องบ่มีหยังผิดบ่มีหยังถูกดอกค่ะพี่น้องมันเป็นการทดลองหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีความสุข เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง เนาะว่าแต่มันบ่ผิดบ่หยังไป ผู้ใดอยากเฮ็ด อันใดที่มันเป็นความสุขก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย